ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพจตะลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาตะลอนกันที่บ้านตอเต่านะคะ หน้าร้านก็คือจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้มากเลยนะคะ ก็ดูสะอาดตาดูแบบว่าสดชื่นตามาก บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ เขาก็จะมีอ่าตู้กั้นนะคะ เว้นระยะห่างค่ะ นี่ก็จะมีขนมเค้กขายด้วย หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราสั่งน้ำกันนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราสั่งนะคะ น้ำแดงโซดานะคะ อ่าร้านคาเฟ่นี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับมานั่งเล่นมาถ่ายรูปเล่นนะคะ ส่วนใครอยากมาร้านคาเฟ่บ้านตอเต่านะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ร้านจะอยู่อ่าในตำบลพิมายนะคะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ ร้านเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ